ไม่น่าเชื่อว่าเคยมีปัญหาสุขภาพ
พี่แหววเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานจุบจิบ
ค่ะ
ทานของหวานแล้วก็ไม่ชอบออกกำลังกายเสร็จแล้วทีนี้น้ำหนักพี่แหววก็เลยขึ้นประมาณ
อ่า
เจ็ดสิบเก้าเกือบแปดสิบค่ะ
อุ๊ย อุ๊ยทำยังไงลดมายี่สิบ่กว่ากิโล
ค อยๆลดมา ยี่สิบกว่ากิโล ตอนแรกๆเนี่ยให้ทานวันละสามมื้อเช้าเที่ยงเย็นมื้อละสองเม็ดใช่
ดีเทสสามมื้อ ค่ะ ทานนานไหมคะกว่าจะเห็นผลได้ขนาดนี้
ทานพี่เริ่มทานได้เดือนหนึ่ง มันร่างกายมันเริ่มปรับสภาพขึ้นเรื่อยๆ มันค่อยๆปรับไปเองมารู้สึกตัวอีกทีนึงก็อุ๊ยทานอาหารได้อิ่มเร็วขึ้น ไม่แน่นไม่อึดอัดท้อง ตอนเช้ามาตื่นเช้ามาก็จะไม่ไม่อ่อนเพลีย น้ำหนักเริ่มปรับคงที่ลดลงลดลงอยู่เรื่อยๆอะค่ะ พี่ก็เลยแอบมีกำลังใจ
อืม
<laughs> ก็เลยทานมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยค่ะ
<laughs> ทุกวันนี้
ยิ่งอายุมากเอนไซม์ยิ่งน้อย ความจำเป็นต้องการเอนไซม์เพื่อจะช่วยในการเผาผลาญอาหารหรืออะไรต่างๆเนี่ยมีสูงมากว่ากินเอนไซม์เถอะครับไม่มีเสียหายนะไม่มีทางทำให้เกิดโทษหรือเป็นพิษเลย เพราะมันคือโปรตีนในอาหารธรรมดา